กศน.อำเภอเมืองปัตตานีเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถนนสวนสมเด็จ หมู่ หก ตำบลรูสมิแล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี มีนางสาววิรวรรณมูลจันทีเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา กศน.อำเภอเมืองปัตตานีเป็นองค์กรที่มีระบบบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล จัดการศึกษาตลอดชีวิตที่มีคุณภาพ ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สุขภาพกายดีมีจิตอาสาอยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา องค์กรต้นแบบแห่งการเรียนรู้ กศน.อำเภอเมืองปัตตานีขอนำเรียนข้อมูล เพื่อเข้ารับการประเมินโครงการเรียนดีวิถีลูกเสือดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองปัตตานี ส่งเสริมสนับสนุนและมีส่วนร่วมต่อกิจกรรมลูกเสืออย่างต่อเนื่อง ด้วยการเสียสละกำลังกาย กำลังใจ สติปัญญา อุทิศตนด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในกิจการลูกเสือ บริหารงานโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการไปสู่ปรัชญา วิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ และพันธกิจของสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน ซึ่งสอดคล้องกับคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ โดยมีการนิเทศติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการลูกเสือ และนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีคุณวุฒิของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่และวิสามัญ โดยผ่านการอบรมทักษะลูกเสือ และนำหลักการวิธีการของกระบวนการลูกเสือ มาบูรณาการในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ และขับเคลื่อนผ่านโครงการของสถานศึกษา เช่น โครงการลูกเสือกศน.ชายแดนใต้ โครงการลูกเสือมัคคุเทศก์ โครงการค่านิยมของคนไทย สิบสอง ประการ โครงการนักศึกษากศน.จิตอาสา โครงการบัญชีครัวเรือน โครงการกีฬากศน.โครงการฝึกทักษะความสามารถด้านกีฬาและนันทนาการ โครงการจิตอาสา โครงการสุขภาพดีจิตอาสาชีวีมีสุข ด้านที่สาม ด้านการจัดการเรียนรู้และคุณลักษณะของผู้เรียน กศน.อำเภอเมืองปัตตานีมีการดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดกระบวนการเรียนรู้ โครงการหรือกิจกรรมที่ช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีการพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นโดยสถานศึกษาได้ออกแบบการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยใช้ความรู้จากกิจกรรมลูกเสือมาเป็นฐานในการบูรณาการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมที่ใช้หลักการของลูกเสือ การยึดมั่นในกฎและคำปฏิญาณ อาทิเช่น โครงการค่ายลูกเสือกศน.เมือง จำนวนสองรุ่น และกิจกรรมโครงการเดินสวนสนามวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สอง กิจกรรมการเรียนรู้โดยการปฏิบัติ อาทิเช่น โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และโครงการสุขภาพกายดีมีจิตอาสาอยู่อย่างพอเพียง สาม กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ ลูกเสือในการพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียน เช่น โครงการค่ายลูกเสือกศน.เมือง สี่ กิจกรรมการใช้ระบบหมู่ในการพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียน อาทิเช่น โครงการค่ายลูกเสือกศน.เมือง โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ห้า กิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงาน องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน มามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม อาทิเช่น โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม โครงการค่ายคุณธรรมนำพาห่างไกลยาเสพติด โครงการค่ายลูกเสือกศน.เมือง และโครงการลูกเสือชายแดนใต้ หก การจัดกิจกรรมฝึกอบรมที่สร้างความก้าวหน้า ท้าทายและดึงดูดใจ อาทิเช่น โครงการองค์กรนักศึกษาสู่จิตอาสาที่เข้มแข็ง และโครงการส่งเสริมนวัตกรรมนักศึกษากศน เจ็ด การจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลางแจ้งที่ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ ส่งเสริมความเข้าใจและความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม อาทิเช่น โครงการลูกเสือมัคคุเทศก์และโครงการแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน แปด การจัดกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนให้บริการชุมชนและการพัฒนาชุมชน อาทิเช่น โครงการนักศึกษากศน.มีจิตอาสา โครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตลูกเสือจิตอาสา และโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตบริจาคโลหิต เป็นต้น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทุกกิจกรรมของกศน.อำเภอเมืองปัตตานีมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนให้เป็นไปตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีหลักคิดที่ถูกต้องทั้งด้านการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและการดำเนินวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีระเบียบวินัยมีความสุจริต มีจิตอาสา มีความรับผิดชอบ และมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาประเทศในอนาคตตามบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านที่สี่ ด้านการจัดกิจกรรมลูกเสือ กศน.อำเภอเมืองปัตตานีได้นำสาระสำคัญของลูกเสือวิสามัญมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับการเป็นนักศึกษากศน.ซึ่งบทบาทของลูกเสือวิสามัญต้องประพฤติปฏิบัติตนตามคติพจน์ของลูกเสือวิสามัญคือบริการ จึงต้องพัฒนาความสามารถศักยภาพและสมรรถนะที่ทันต่อความจำเป็นความก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรู้วิธีการวางแผนพัฒนาตนเองในบทบาทของผู้นำและผู้ตาม ต้องตระหนักถึงความช่วยเหลือตนเองครอบครัวชุมชนและสังคม โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่มีความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้เป็นพลเมืองดี ตามคติพจน์ของลูกเสือ ซึ่งเป็นการประกอบคุณประโยชน์ให้แก่มนุษยชาติ ด้วยถือว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุดแก่ชีวิต โดยมีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กศน.อำเภอเมืองปัตตานีมีการบริหารงานลูกเสือในสถานศึกษาตามประเภทของลูกเสือ โดยมีลูกเสือประเภทลูกเสือวิสามัญที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า ปี มีการขอตั้งกองลูกเสือจำนวน สี่ กอง มีการดำเนินการสอนในวิชาลูกเสือกศน.ในระดับประถมมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย ในชุดวิชาลูกเสือกศน.
ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาตนเองชุมชนและสังคม ให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีคุณธรรม มีระเบียบวินัย รู้จักเสียสละสร้างความสามัคคี บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอง มีการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ โดยมีการพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาให้มีคุณวุฒิทางการลูกเสือ ทั้ง บี ที ซี และ เอ ที ซี สาม มีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ทางลูกเสือ เช่น นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมลูกเสือโลก โครงการค่ายลูกเสือกศน.เมืองปัตตานี โครงการลูกเสือมัคคุเทศก์กิจกรรมสวนสนาม และกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สี่ กศน.อำเภอเมืองปัตตานีได้มีการดำเนินงานกิจกรรมลูกเสือมาเป็นกิจกรรมในการพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน โดยนำหลักการวิธีการทางลูกเสือมาบูรณาการดำเนินกิจกรรมให้เหมาะสม สามารถแก้ปัญหาของผู้เรียน โดยการใช้กิจกรรมลูกเสือ พัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเริ่มต้นจากปัญหาที่พบและสร้างนวัตกรรมขึ้น เพื่อนำไปพัฒนาทดลองใช้นวัตกรรม จนสามารถแก้ไขปัญหาที่พบได้จริง กศน.อำเภอเมืองปัตตานีได้สร้างนวัตกรรมทางการศึกษา โดยใช้กิจกรรมลูกเสือ ชื่อนวัตกรรม นักศึกษากศน.เรียนรู้แผนที่ชุมชน ด้วยการปักหมุดทางภูมิศาสตร์
ด้วยเกียรติของข้า ข้าขอสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ต่างเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ